สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี ดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า วันนี้กระผมจะมาแนะนำเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากการตี นับว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์รู้จักใช้ ได้มีวิวัฒนาการมาจากอุปกรณ์ต่างๆที่ง่าย ให้มีความหลากหลายออกไปทั้งรูปแบบและวัสดุที่ใช้ สำหรับเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี แบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง เครื่องดนตรีที่ทำด้วยไม้ สอง เครื่องดนตรีที่ทำด้วยโลหะ สาม เครื่องดนตรีที่ขึงด้วยหนัง